พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อตนเอง ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ อยากเด่นอยากดังนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ใน การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิบัติเพื่อความโอ้อวดไม่ได้ปฏิบัติเพื่อความเอาดี นะไม่ได้ปฏิบัติให้ชาวโลกเขามาสรรเสริญ นะแต่เพื่อ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ นะหมดการเวียนว่ายตายเกิด นะ นะพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนนะเป็นศาสดาเอกของโลก นะเป็นผู้สอนเป็นผู้ ชี้ทางบอกทางให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ นะเพราะสัตว์ทั้งหลายเนี่ย คำว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหมายถึงทั้งเดรัจฉาน ทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งสัตว์มนุษย์ ชี้ทางบอกทางให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ เพราะสัตว์ทั้งหลายเนี่ย คำว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหมายถึงทั้งเดรัจฉาน ทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งสัตว์มนุษย์เรียกว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์นรก อย่างพวกเปรตอสุรกาย เทวดาพรหมเนี่ยรวมแล้วแล้วคือสัตว์ทั้งหลายหรือเวไนยสัตว์ ที่ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ด้วยการกระทำของตน ในฝ่ายของ กุศลและอกุศลก็คือทำ ทำบุญกับทำบาปนี่แหละโยม มันก็เข้าไปสู่วงจรของการเวียนว่ายตายเกิดใน สุคติ